ขณะที่ตอนนี้นะคะยังคงมีการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้รับมอบเงินจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบก เมื่อวานนี้เป็นประธานรับมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลจากพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 300,000 บาท สโมสรไลออนกาชาดภาค 310D จำนวน 100,000 บาท และชมรมบางขุนเทียนจำนวน 100,000 บาท พร้อมกล่าวขอบคุณผู้มีจิตศรัทธา โดยจะนำเงินบริจาคทั้งหมดให้รัฐบาลสมทบทุนบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลก่อนส่งมอบไปช่วยเหลืออย่างผู้ประสบภัยต่อไปค่ะสำหรับยอดเงินบริจาคเข้าบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลนะคะ ล่าสุดตอนนี้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 195,769,251 บาท 1 สตางค์ค่ะ
ก็ช่วยบริจาคกันได้ในช่องทางดังกล่าวนะคะ ใครมีกำลังแรงเท่าไหนก็สามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้นะคะ